ພາສາເຈົ້າຮ້ອງແນວໃດນີ້? ປາ ປາ. ພາສາບ້ານຂ້ອຍລະພ້າ. ນີ້ຈະແມ່ນກະປາງລະເບີດພີ່ນ້ອງເນາະ ກະປາງລະເບີດທີ່ວ່າມັນແຕກອອກມາແລ້ວເນາະ. ມູນຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ຜູ້ສາວ
ຜູ້ສາວແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ
ຜົວ ໂສດ.
ເອົາ ໃຜສົນ ຂ້າງຫຼັງພູນີ້ເນາະ ນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ເພິ່ນເນາະ ຢູ່ຫົວພູນີ້ໂລດ. <laughs> ຍ່າງ 2 ຊົ່ວໂມງບໍ່? ໂອ້
ລົດຂຶ້ນບໍ່ໄດ້
ລົດຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ຍ່າງຢ່າງດຽວເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ຈະເປັນເຮືອນຄົວເນາະແມ່ ເຮືອນຄົວເນາະ. ເຮືອນຄົວນີ້ ເພິ່ນຈະເອົາໃບຕອງຄໍເນາະ ໃບຕອງຄໍມຸງເລີຍເດ້ ເຫັນບໍ່? ເຢັນບໍ່? ໃບຕອງຄໍແບບຊີ້ນີ້ໃຊ້ໄດ້ປະມານຈັກປີ? 3 ປີ. ໄກບໍ່ຈາກອັນບ້ານນີ້ ວ່າງໆໄປເອົາ? ປາໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຫຼັງນີ້ນີ້ ເພິ່ນເອົາອັນໃບຕອງຄໍເນາະ ມຸງເນາະ ເປັນແບບດັ້ງເດີມເລີຍເນາະ ຂອງຄົນລາວເຮົາແຕ່ເມື່ອກ່ອນນີ້ ເຮືອນຊານຄົນລາວເຮົາແບບດັ້ງເດີມອະຫຼີອະຫຼໍເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕ່າງແຕ່ວ່າດຽວນີ້ນີ້ເພິ່ນເອົາອັນໄມ້ແປ້ນແລ້ວເນາະ ຝາແອ້ມ ແຕ່ກ່ອນເປັນກະແຕະເນາະ ແຕ່ກ່ອນເປັນກະແຕະພີ່ນ້ອງ ມາໃນປັດຈຸບັນກໍຖືວ່າໄຄຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະ. ເອົາ ນີ້ຈະເປັນອັນວາງແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ໄດ໋ເຮືອນຄົວເພິ່ນ. ໂອ້ ມືດໆແດ່ ບ່າວໂນບໍ່ໄດ້ເອົາໄຟມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຂ້າງໃນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ກ່ອນເຮືອນບ່າວໂນດກໍແບບຊີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເມື່ອ 20 ປີກ່ອນ ແຕ່ວ່າມາໃນປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄວາມທັນສະໄໝເຂົ້າມາຕາມການເວລາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍເລີຍວ່າເຮັດໃຫ້ອັນເຮືອນຊານທາງນັ້ນກໍເປັນເຮືອນຄອນກຣີດໝົດແລ້ວ. <laughs> ບັນຍາກາດແບບນີ້ນີ້ມັນອາດຈະບໍ່ມີແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ 20 ປີຂ້າງໜ້ານີ້ເນາະ. ອັນນີ້ວາງຄອກໄກ່ ວາງໄກ່ເນາະ ໄກ່ຢູ່ເດ້ນີ້ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ ໄກ່ໄຂ່ເພິ່ນເອົາໄວ້ນີ້ ໄວ້ວາງກະຍັງນີ້. ຈະເອົາກະປາງລະເບີດມາປູກຜັກໄດ໋ ນີ້ ເຫັນບໍ່ເນາະ. <laughs> ຕົວນີ້ຈະເປັນກະປາງລະເບີດພີ່ນ້ອງເນາະ ກະປາງລະເບີດນີ້ເພິ່ນຈະເອົາມາປູກຜັກນະ. ປາໂຕ ກະປາງລະເບີດແຕ່ສະໄໝສົງຄາມໂຮຈິມິນໄດ໋ຕົວນີ້ນະເນາະ ເອົາມາປູກຜັກຢູ່ໜ້າບ້ານເລີຍ ຄັກຂະໜາດ.
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวย่างเลาะๆเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะ อยู่ที่บ้านเพิ่นก่อนเนาะบ้านนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งที่ว่า มีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอหลีอลอได้พี่น้องเนาะ นี่ สบายดีสบายดี มันส่วนโอ้เฮือนเพิ่นตัวนี้จะเป็นเฮือนครัวคือกันเนาะ เฮือนครัวนี่ หลังนี่แม่นเพิ่นจะเอาใบป้อได้พี่น้องใบป้อบ่ตัวนี้ มุงหลังคานี่ จะเป็นใบป้อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้านะว่า
อาจ้อบ่มา <laughs> หมาเพิ่นหมาเพิ่นนี่จะเป็นหมาพรานเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเห่าดีขนาดใดหมาเขตนี้นี่ เออ ข้อยอยากขึ้นไปเทิงก็ขึ้นได้บ่
จ้า เจ้าได้ไหมบ้า
เออไล่มันลงมาเนี่ยข้อยอยากขึ้นไปเทิงนะไปถ่ายเบิ่งอยู่เทิง เขาขึ้นไหนเด้อ เขาขึ้นเทิงแน่ เออเฮ็ดหยังอยู่นึ่งข้าว ยามเช้าพี่น้องเนาะ ขึ้นไปเทิงได้บ่ เออเอาขอขึ้นเด้อ เดี๋ยวบ่โนดขอขึ้นเทิงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนครัวเพิ่นนี่แม่นเฮือนครัวแบบดั้งเดิมพี่น้องวางแต่งอยู่แต่งกินเนาะ เพิ่นจะเอาใบป้อได้มามุงหลังคาพี่น้องนี่เจ้าตัวนี้จะเป็นใบป้อเนาะ ที่ว่าหาง่ายในตามตีนภูเขต ภูเพียง อยู่ที่ชายแดนลาวเวียดนามนี่พี่น้องจะมีหลายเนาะใบแบบนี้นี่ เวลาเฮามุงนี่มันจะเย็นพี่น้องตัวนี้เนาะมันบ่คือกับสังกะสีหรือกระเบื้องได้เนาะ พอขึ้นไปในเด้อ โอ้อันนี้ก็คือวางแตงอยู่ครัวกินเพิ่นพี่น้องเนาะ <laughs> นึ่งข้าว ตอนเช้า เออ โอ้อันนี้ ต้มเหล้าบ่ เออนี่พี่น้องขี้เหล้าได้เพิ่นจะเอาไปต้มเหล้าเนาะเห็นบ่ ขี้เหล้าเนี่ยเอาไปเกลือหมูก็ได้เกลือหมูเกลือสัตว์ก็ได้พี่น้องเนาะ อาจอก็อยู่ข้างๆเลยเนาะ หมาอันที่เพิ่นเลี้ยงนี่ส่วนหลายจะเป็นหมาพรานพี่น้องเวลาเพิ่นเอาไปสวนไปไห้นี่ มันจะล่าสัตว์ได้มาแบบนี้นี่หมาน้อยๆจ่อยๆแบบนี้นี่โอ้ขุดเก่งขนาดไล่คบสัตว์ไล่คบงูพี่น้องต่างๆเนาะ
ไล่ชัด
เอาไว้ไล่สัตว์ โอ้หนึ่งข่าวตอนเช้าจักโมงออกไปไห้
เตะก็7 โมง
10 โมง
7
7 โมงโอ้เดี๋ยวนี้หนึ่งข่าวก่อนเนาะจังหน่อยออกไปแล้วนี่เนาะ
เออ7 โมง8 โมง
เออ7 โมง 8 โมงเพิ่นก็ไปให้พี่น้องเลยเนาะ นี่จะเป็นอันข้าวให้เนาะ
เออ
ข้าวให้นี่โดยสไลด์บ่ โรยสไลด์
โดยบรูเลย
โอ้โห ทางนี้ห้องโดยบู ข้าวให้ โอ้โอ้โอ้บ่คือกับอัน ทางเขตเมืองนองเลยพี่น้องเลยเนาะโดยบูได้ทางนี้เนาะถ้าว่าภาษาเพิ่นนะข้าวให้ฮะ
โดยบรู
เออ คักๆเว้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ในเขตชนบทกิจกรรมยามเช้า ของชาวบ้านเขาเนาะ ก่อนที่ว่าจะไปไร่ไปสวนนี่ต้องนึ่งข้าวซะก่อนเตรียมข้าวเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเนาะอันนี้แหละนี่
ฮะ
อันนี้อุปกรณ์นี่เนาะไปไร่เนาะสำคัญได้แต่นี่ก็คือผ้างอพี่น้องเนาะ
เออปลานะ
ภาษาเจ้าห้องในใดนี่
ปลา
ปลา
เออ
ภาษาบ้านคอยละผ้า
เออ
ทางนี้ปลาพี่น้อง
นางด้วยดิบ
อันนี้นี่เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ว่าชาวบ้านเขาจะถือไปเนาะ
เออ
ทางนี้เขาจะใส่แบบผ้าแบบซี่พี่น้องงอๆแบบซี่เนาะ ผ้างอๆแบบซี่นี่เวลาเขาไปตัดนี่
ดูงี้
ตัวนี้มันสิ ตกใส่อันนั้นก่อนพี่น้องนี่ตัวนี้นี่ มันสิตกใส่อันพื้นก่อนมันเฮ็ดให้อันผ้านี่บ่บาน คมมันนี่บ่บานพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดให้มันอันยังทรงสภาพเดิมคือเก่า แต่ว่าเป็นผ้าซื่อแล้วเวลาเฮาฟันนี่ คมมันสิบานไว้เนาะชาวบ้านเขาจะเลือกใส่ผ้าแบบซี่ เนาะ มาทางโดยมาทางบ้านเจ้านี่ห้องอาจ้อคือกันบ่
เออ
อาจ้อคือกัน
<laughs>
นี่ อาจ้อนี่บ้านเพิ่นเนาะ กินข้าวกับจ้าโดยบ่ทางนี้
เออ
กินข้าวกับจ้าโดยคือกัน
เขาจะด้วย
นึ่งข้าวเด้คือเห็นนี่เขาห้องเลย
หวน
ฮวน
เออหวนด้วย
เฮือนโดย
เออ
อันเขาให้นี่บ่แม่นโดยสไลด์เนาะโดยบู้บ่
เออ
บ่คือกันเนาะ
ด้วยเด็บที่บรูโด ในก็ใช่เบอ เขาจิตอืม ลาบด้วยเด็บ
ดุยเดบ
เออ <laughs>
บ่คือกันเนาะกับอันนั้นเนาะ กับบ้านเฮาเนาะบ่คือกันนะพี่น้องนี่เป็นภาษาหลักๆที่เพิ่นเว้าเนาะภาษา อันกลางเฮานี่เพิ่นบ่ค่อยฮู้บ่ค่อยละเอียดปานใดพี่น้องแต่ว่าถ้าว่าเข้ามาในชนเผ่าเฮาก็ต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาบ้านเพิ่นพี่น้องเพื่อว่าจะได้มาถามโอ้ลมกันเนาะถ้าว่าเฮาบ่ฮู้เฮาเข้ามาเนี่ยโอ้มืดตึ๊บเลยนะบางคำข่อยก็บ่ฮู้คือกัน
เออ
บางคำบ่โนดก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะฮู้แต่บางคำเท่านั้น ภาษาบรูนี่มันมีหลายแบบพี่น้องที่ว่าแตกต่างกันเนาะอยู่ทางจุดซุ้มพาบังเมืองนองกันแนวนึง และทางเซโปนกันแนวนึงทางบ้านอันเมืองตะโอยอีกแบบนึงอีกเนาะ
เออ
อันนี้ชนเผ่าตะโอยเนาะ
เออ
เอาขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไปก่อนไปก่อนหัวสวนของชาวบ้านนี่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมานี่ก็แน่นหนาขนาดเนาะส่วนหลายนี่จะเป็นไม้พุงไม้พางพี่น้องที่ว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดนี่เนาะเอามาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเขานี่
เออ
โอ้เห็นบ่เนาะ ທາງເຂດນີ້ເຂົາປູກຫຍັງບໍ່? ເບິ່ງ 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 ໃຫ້ບ່າວໂນດພາເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສວນໝາກເຜັດນີ້ ສວນໝາກເຜັດພີ່ນ້ອງເດ້ ເຫັນບໍ່? ໝາກເຜັດຢູ່ນີ້ ໝາກອຶພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍໝາກເຂຍ <laughs> ຢູ່ທາງນີ້ນີ້. ໂອ້ ສະບາຍດີແມ່ເອີຍ. ບ້ານຊວນ ບ້ານຊວນ ຊິໄປເຊີ. ໄດ້ແນວກິນ ຕົ້ມໄກ່. ເພິ່ນໄດ້ຕົ້ມໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ມໄກ່ເຮັດຮີດເນາະ. ເມືອເຮືອນບໍ່? ເມືອເຮືອນບໍ່? ໄປໃສ? ໂອ້ ມາຈ້ຳ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາຈ້ຳເດີ ເພິ່ນມາຈ້ຳ ເພິ່ນເອົາໄກ່ຮີດມາຈ້ຳເດ້ເນາະ.
ຕຳຫວານ ຢາກໄລ່ດີ ຕາເອີຍ ຈະຈິດ ຢາກລາຣວາຍຣວຍເຖິງເນາະ ຢ່າງນີ້ ນາງຄືດຶດຕີ ໄລ່ <coughs> ຕຶກຈະຊັກມວຍວາງຕາກໍດຶດນີ້ ວັນຕິວັນນັງ ດຶດຕີ ໄລ່ປະໄລ່ຈູ ດຶດກະເດດຕີມອຍຕະ ມາວຽກເດີນອິງຕີ ຢາກໄລ່ລໍມາຕານນີ້ ປະໂລໂດຍຈູກະຈູໂທ ປະຈະໂຕ ກະດຶກກະເຮຍ ຢ່າງນີ້ ຢາກໄລ່ນີ້ນາ ຈານໜ່ວຍນາຈະຈາຕາເອີຍ ປະ <coughs> ໂລໂຕຈຸກຈູໂຫຫັດປັດເລີໂທຢ່າງນີ້ ຈາໜ່ວຍເຈົ້າເອີຍນາ ໄລ່ກະລິກເອີຍ ໄລ່ກະເຈາະເລະກົວນາງຢ່າງນີ້.
ເອົາ ເຮືອນຊານເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ກໍຄືເຮືອນຄົວເດ້ ຫຼັງນ້ອຍໆແບບຊີ້ນີ້ຈະເປັນເຮືອນຄົວ ວາງແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວລາທີ່ວ່າເພິ່ນໄປໄຮ່ໄປສວນ ເພິ່ນຈະມີຟືນມານຳເນາະ ເພິ່ນຈະເອົາຟືນມາພ້ອມ. ເປັນຜູ້ຍິງນີ້ ເວລາເພິ່ນໄປໄຮ່ໄປສວນ ເວລາກັບມາພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຈະຖືຟືນມານຳ ແບກຟືນເປັນດ້ວນເປັນດ້ວນມານຳພີ່ນ້ອງ ເປັນດ້ວນຍາວໆເນາະ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວກໍຕັດເປັນບັ້ນເປັນບັ້ນ ແລ້ວກໍເອົາຍັດເຂົ້າກ້ອງຕາລ່າງໄວ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນບໍ່ ຢູ່ເຂດນີ້ນີ້ ໂອ້ ລ້ຽງໝູພ້ອມເນາະ. ໝູແບບຊີ້ນີ້ຮ້ອງໝູກະຕໍ້ພີ່ນ້ອງ ໝູກະຕໍ້ເປັນໝູທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຂາຍຢູ່ໃນຕະຫຼາດເຊໂປນນີ້ ເຫັນບໍ່ ໃຫຍ່ສຸດມັນຊິສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາຈະຂາຍເປັນໂຕນ້ອຍໆນີ້ ໂຕອັນສ່ຳແມ່ມັນຍ່າງຕາມແມ່ມັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ສອງໂຕເນາະ ປະມານໂຕລະ 700,000 ກີບ. ເຮືອນເຈົ້າຢູ່ໃສລະ? ຫຼັງນີ້ເລີຍ. ໂອ້ ຢູ່ກັນຈັກຄົນ?
ເກົ້າຄົນ.
ຢູ່ເກົ້າຄົນ. ໂອ້ ເຮືອນນ້ອງເພິ່ນຢູ່ກັນເກົ້າຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງດຽວໄດ໋ ຢູ່ກັນເກົ້າຄົນ. ອ້າຍນ້ອງຢູ່ນຳກັນເກົ້າຄົນເລີຍ. ໂອ້ ອັນນີ້ນ້ອງຫຼ້າບໍ່ນີ້? ພີ່ນ້ອງກັນ. ມາຫຼິ້ນນຳກັນຕອນເຊົ້າ. ໝາກມ່ວງ ກິນໝາກມ່ວງ. ອັນນີ້ໝາກມ່ວງພາສາເຈົ້າຮ້ອງແນວໃດ? ພາສາ
ໝາກມ່ວງ.
ໝາກມ່ວງຄືກັນບໍ່? ໂອ້ ເດັກນ້ອຍນີ້ໄດ້ຮຽນໜັງສືເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງເຂດນີ້ນີ້ຈະມີໂຮງຮຽນ ມີໂຮງຮຽນປະຖົມເນາະ.
ມີ.
ຢູ່ທາງໃດລະ? ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນ. ໂອ້ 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 ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງ ໂຮງຮຽນປະຖົມເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນ ຕີນພູໜ່ວຍພຸ້ນເນາະ. ໄດ້ຮຽນໜັງສື ເວົ້າພາສາລາວໄດ້ເຕັມທີ່ເລີຍເນາະ.
ບໍ່ເຕັມ.
ບໍ່ເຕັມທີ່. ພໍຮູ້ເນາະ. ຮຽນຢູ່ ປໍໃດລະເຈົ້ານະ?
ປ.3.
ປ.3 ແລ້ວ. ໂອ້ ອັນນີ້ເດ້?
ปอได้แล้วยังบ่ทันได้เรียน อันนี้ก็คือกันเนาะน้อยๆซำนี้ยังบ่ทันได้เรียน เพิ่นนี่เรียนหนังสือแล้วอายุจักปีแล้วเจ้า
ข้อยบ่รู้
โอ้ลืม ส่วนหลายบ่แม่นว่าเขาจะเว้าบ่ได้พี่น้องส่วนหลายนี่ในเขตชนบทเนี่ยเขาเจ้าสิลืมวันเกิดเนาะ จะลืมวันเกิดเนาะบ่ได้เขียนไว้ตอนออกบ่ได้เขียนบ่ได้จดไว้ก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าอายุจักปีแหละ บ่โนดกล่าวว่าเพิ่นนี่อายุประมาณ 8-9 ปีพี่น้องประมาณนี้ประมาณ8 หา 9 ปีนี่แหละเจ้านะเนาะ ตัวนี้จะแม่นกระปางระเบิดพี่น้องเนาะกระปางระเบิดที่ว่ามันแตกออกมาแล้วเนาะ แตกออกมาจะเป็นลูกบอมบี้อะไรพี่น้องอยู่ในเขตชนบทอยู่ทางอันชายแดนลาวเวียดเส้นทางโฮจิมินห์นี่จะมีหลายกระปางระเบิดนี่ เนาะ บางหลังคาเฮือนนี่เขาจะเอาไปเฮ็ดเสาเหล้าพี่น้อง บางหลังคาเฮือนเขาก็ไปเฮ็ดเสา เถียงนาไปเฮ็ดเสาเฮือนครัวเนาะ อันนี้จะมั่นคงขนาดใดเนาะ อายุนี่ประมาณ50ปลายปีเลยเนาะ ตัวนี้นี่ อ๋อคักขนาดพี่น้องเนาะ บ่ สบายดี โต อยู่กันหลายคนอะไรเนาะ8-9 คนพุ่น อยู่นี่มันชวนละสบายดีหนาวเนาะบ่เห็นแก้เสื้ออะไรมื้อนี้ <laughs> มาเมื่อวานนี้พากันอาบน้ำฝนอยู่ <laughs> สิไปให้บ่บัดนี้
อืม
โอ้
โอ้ยเลย
ไปให้แล้วเนาะ อันนี้น้ำเต้าใส่น้ำ
เออ
นี่เห็นบ่พี่น้องทางนี้ยังมีเนาะมีหลายเนาะเขาเห็นได้ให้มันแห้งแบบสิตากแดดบ่
ข้อยจักข้อยบ่เคยเฮ็ดแม่
<laughs> แม่เฮ็ด แม่เจ้าเฮ็ด เอาน้องสาวเพิ่นสิไปให้แล้ว
เคยแล้วก็คือตื้อ
<laughs> เยิงบ่ให้นะ
ยาก
โอ้ย่างไปด้นบ่
เออ
จักชั่วโมง
วัน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหั่นแหละ
โอ้กูยเอาพี่น้องถ้าว่าไผจะมาเป็นเคยอยู่ทางนี้นี่ เนาะ
ไผมันเป็นเคยอยู่นี่
ต้องได้เฮ็ดให้เห็นบ่
ไอ้
ต้องได้ช่วยเมีย <laughs> บ่ง่ายนี่ถ้าว่าเมียไปตักน้ำเจ้าก็ต้องเอาลูกเห็นบ่แล้วก็
เออ
นี่แหละ ต้องได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ได้ค่ะว่าคนในเมืองที่เขามาเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ไปเฮ็ดไฮซอยแม่นบ่ถ้าว่ามาเป็นเคยนี่
ฮะ
ถ้าว่าเป็นเคยอยู่นี่ได้มาไปเฮ็ดไฮซอยบ่ผู้เป็นผัว
ก็มาเฮ็ดซอยหั่นติคันมาเฮ็ดหั่นสิกินเฮ็ดหยัง
เนาะ
เฮ็ดแต่ให้นี่แหละบ่มีหยัง
พี่แต่ไฮบ่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังบ่
เลี้ยงคือกัน
ถามแน่แม่ อันสมมุติว่าเขาอยากมาเป็นเคยอยู่ทางพี่นี่เขามาแต่งงานนี่ค่าดองเท่าใด
ร้อยละ
100 ล้าน
ค่าดอง10 ล้าน
ค่าดอง10 ล้านมีหยังแน่ มีบ่งัวมีควาย มีแต่ค่าดองครับบ่10 ล้าน โอ้เอาแต่ค่าดองบัตรฮีดได้ซะ แต่งงานแล้ว
แก้วหันติ
เออเอางัวนำเนาะ
เอาเบิด
เออมีงัวมีควายนำแม่นบ่
อืม
เออแต่งงานแล้วไปอยู่นำผัว
อยู่น้ำผัวก็ได้อยู่น้ำเมียก็ได้
เออ เอาผัวมาอยู่พี่ก็ได้แม่นบ่เออทางนี้ได้เว้ยเนาะทางนี้
เออ แต่เขามักนะบางเฮือนนี่เฮือนก็จน
เออเพิ่นว่าเฮือนจนโอ้ยบ่เกี่ยวกันน้องคันแม่นว่าเขาเจ้ามักเขามาขอโลดบ่ยากเนาะอันนี้ <laughs> เอาน้องเพิ่นสิไปนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นสิไปให้แล้ว เพิ่นก็อยากอายๆแน่ <laughs> เออลืมถามชื่อเจ้าชื่อหยัง
ซื้อค่อย
เออ
เขียด
ชื่อเขียด
เออ
เออชื่อเสาเขียด
อืม
เออเสาเขียดอายุจักปีล่ะปีนี้
<laughs> โอ้คือกัน
มีจื้อ <laughs> บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่จื้อมื้อเกิดเพิ่นพี่น้องทางเขตนี่เพิ่นบ่ได้จดไว้แล้วก็บ่ฮู้เนาะว่าอายุจักปีแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่งงานแล้วบ่หรือว่ายังบ่ได้แต่ง
อ้าวแต่งงาน
แต่งงานแล้ว
แต่งยัง
ยังบ่ได้แต่งยังเป็นกระมูลอยู่แม่นบ่
ผู้สาวนะ
ผู้สาวแม่นบ่โอ
ข่อยยังบ่ทันได้มีผัวยังโสด
้ย <laughs> เอาใครสนใจก็มาหลินได้อันนี้บ้านยังก็เพิ่นห้อง
บ้านตาลุง
บ้านตาลุงพี่น้อง
เออ
เอาถ้าว่าใครสนใจก็มาหลินนำเพิ่นได้เนาะอยู่ที่บ้านตาลุง <laughs> แต่ว่ากลางเว้นนี่บ่ว่างกลางคืนน่ะว่างอยู่ <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆ อู้ทางหน้าผู้แบกไปแล้วพุ่น
เฮ็ดกันเอาหยัง
แม่นแหละบอลนะเขาทาง บอลแห้งมันอยู่
โอ้
เฮ็ดอะไรคือหู
เออเฮ็ดได้คือฮู้
โอ้โหเลยไปมันเห็ดไปมันเห็ด
โอ
เออ้
มีแนวเนาะ
นอนอยู่หันได้บ่นอนอยู่หันได้บ่
เออ เป็นยัง
นอนก็พันแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
พันแหละนอนก็พันแหละเห็นอยู่นั่นพันคนพันอีหยังก็จำ
เออ ใช่อันตัวใดอันแนวเจ้าไปจำคอยเบิ่งแหน่
อะไรจะไปขอเนาะบัดนี้นะ
คอซื่อๆนี่
โอ้อันนี้ไปขอ
มาคอว่าหาอยากอยู่บนนี้เด้อ
พี่น้อง
อย่าเฮ็ดให้ชวนอยู่หัน
เอออย่าให้ชวน
เออ อันนี้ใบยังอันนี้
เฮาก็พูดคือกันนี่
หากต้องมีใบอันนี้กับเปลือกไม้
เราบ่ฮู้ภาษาลาวเนาะ
เออไปฉลาด
เออ
เฮาก็ใบเฮาบ่ละบะนี่
แล้วว่าใบผู้
ละว่าใบพลูโอ
เออ้
คันอยู่คันบ่นะน้ำมันพออีเลิศเขากินอันนี้บ่แม่นพออีเลิศเขากินเขากิน
ใบผู้ใบผู้นี่ใบผู้
เออ ย
เออย่ำไป
ตัวเขาเคี้ยวมากนะ
ำหมาก
เออแม่น
ใบผู้
เออ เอาเพิ่นจะไปจำพี
ไปคนเดียวบ่ลูกเมียไปก่อนเลย
ไปก่อนแล้วลุง
แล้วบ่ซักเขาให้
ยังกำลังสิชักแล้วนี่
ย่างเนาะเออขอแล้วซักเลยเนาะ
เออคอเลยชัก
เอาชู
<laughs>
ขอบใจขอบใจ
อันนี้มาไว้ผ้าอยู่เพื่อน
พี่น้องนี่จะเป็นใบข้อเนาะหรือว่าใบตองข้อชาวบ้านเขาเจ้า สิเอามาไว้มุง เฮือนมุงเฮือนครัวพี่น้องหรือว่ามุงเถียงนานั่นเองเนาะตัวนี้นี่ โต เพิ่นจะไปเอาแต่อยู่หัวภูมาแล้วมัดเป็นมัดจังซี่ไว้พี่น้องเนาะมามัดไว้ หลังจากที่ว่าจะไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่เพิ่นจะเอาไปนำเนาะ เอาไปมุง อยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะเอาไว้หลบแดดหลบฝนได้ดีสบายดีพ่อเอ้ย อันนี้ไปข้อเนาะ <laughs> โอ้ใบก้อ โอ้ก่อนจะได้เป็นหมัด 3-4 หมัดแบบซี่ก็บ่ได้ง่ายได้พี่น้องเอ้ยมาเอามาแต่หัวผู้พุ่นแหละเนี่ยเนาะ ย่างประมาณ2 หา 3 ชั่วโมงก่อนจะได้ใบตองคอ เนาะตัวนี้จะเป็นท่อส่งน้ำมันแต่สมัยสงครามโฮจิมินห์พี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปไห้บ่
บ่พักผ่อน
พักผ่อน
เมื่อย
เมื่อย ก่อนจะเฮ็ดไห้เฮาได้ครอบก่อนบ่ครอบผีครอบหยังก่อนบ่ทางนี้
เออ
ต้องได้จำบ่
จำ
มีหยังเนี่ยไปจำผีก่อนเฮ็ดไหู้
หม มีหมูจำหมูมีไก่จำไก่ คันบ่มีก็เว้าซื่อๆเออเออ
ขอก่อน เนาะขอครอบก่อน
แม่น
ถ้าว่าเฮาเฮ็ดเรียบร้อยมามีให้เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วจึงแก้แม่นบ่บัดนี้
เออ เออแม่น
ทางนี้เพิ่นยังถือศาสนาผีหรือว่านับถือผีพี่น้องเนาะจะบ่ได้มีวัดคือศาสนาพุทธเนาะ
อืม นะ บ่มี
บ่มีทางนี้ เพราะว่ามันอยู่เขตไกลพี่น้องไกลอีหลีอะลอได้จากตัวเมืองไกลอีหลีพี่น้องเข้ามานี่ก็ประมาณ
ไก่ อืม
แต่จากตัวเมืองเซโปนได้อยู่ประมาณ300กิโลพี่น้องเอ้ยก่อนจะมาฮอดพี่ได้
แม่นแม่น
ไกล เพิ่นเลยว่าถ้าว่ามีการจำกันยังก็ต้องได้ขอซะก่อนเนี่ยยังก็ต้องได้ขอหมดเนาะ
เนาะ
ได้ขอชื่อความนับถือเนาะ
โดย
หักได้หลายบ่เวลาเฮาขอแล้ว
อืม
เขาให้เขายังได้หลายบ่
บ่หลาย
ทางนี้หันไปว่าบ่หลายหันไปว่าได้หลายได้พี่น้องบางครอบครัวเพิ่นว่าโอ้ย10 สอบ20 สอบ ประมาณได้อยู่5-60 สอบพี่น้องต่อปีหนึ่งเนาะพออยู่กลุ่มกินเนาะ
เออได้ช่ำนั้น อืม
พอได้ขายพอได้กลุ่มกินพี่น้องเอ้ย
หรือว่าเงา 7-80
นี่
โอ้ ชาว30บ่กุ้มกิน
ต้อง 70-80 แม่นบ่
เออ
อันนี้ดอก <laughs> การที่เพิ่นว่าได้10
บ่กุ้มกิน นะ
สอบ20 สอบบ่หลายนี่เป็นฮีตเพิ่นเป็นคองเพิ่นที่เพิ่นต้องตอบจังซั่นแต่ความจริงเนี่ยมันได้หลายได้หลาย
แม่
พอได้กลุ่มอยู่กลุ่มกินเนาะ
แม่
โดยอ่ะขอบมุกขอบใจเด้อพอเด้อ
เออ
โดยลูกไปก่อนลูกไปก่อน
เออไป